ยืนตรง stand up แปลว่าหยัง stand up ฮะ stand up แปลว่าหยัง ไม่บอก โอ้ โอ้โอ้ แม่นหยัง ไม่บอก
โอ้ น้ำบ่ค่อยได้ขึ้นเด้อเว้ยปีนี้
แปลว่าหยัง stand up
เข้าพรรษาได้เดือนหนึ่งนะ หลวงปู่พักผ่อนเด้อครับเด้อ องค์หลวงปู่พักผ่อน กลางวัน ตากตำมาหนักแล้ว
แม่นหยัง
หลวงปู่ จังกัง
เป็นลมเป็นพึ่ง ได้
โอ้แล้งอยู่ตัวทางสกลนคร น้ำบ่มีเว้ย ข้อยบ่อยู่ฝนบ่ตกตัวนี่ <laughs> แห้งแล้งน้ำบ่มี
อืมอืม อืมอืมก็ อืมอืม
นกเป็ด นกเป็ดคือเหลือบ่หลายวะ แต่ก่อนนกเป็ดสามสี่ร้อย
ก็ถ้าอืมอืม
นกเป็ดเหลือไม่มาก
ก็บอกเขาว่าไม่มีกุญแจ แล้วก็
นกเป็ดไม่เยอะเลย มาเยี่ยมหลวงปู่ พาชมวัดไตรสิกขา ใบไม้หลายหลาย งาม <laughs> เออไปกราบแล้วหลวงพ่อเพิ่นกำลังมาอันกำลังพักได้ไงเด้อ ไปเข้าไปตอนนี้ไป หลวงพ่อเพิ่นกำลัง ขึ้นเตียงเด้อ พาขึ้นไปเลย โอ้ น้ำแห้ง แห้งแล้งหลาย งานวันบูรพาจารย์วันที่สิบสามฮอดสิบหก สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันที่สิบห้า คารวะหลวงพ่อผู้ใดว่างก็มา ผู้ใดขี้คร้านก็บ่ต้องมา กกไม้ใหญ่เบิดล่ะ บ่อยู่สามสี่เดือน ต้นไม้ใหญ่ <laughs> นึกว่าเขาเผาถิ่มบ่ได้ยั่งอยู่ตัวนี้ <laughs> ทำความสะอาดกุฏิก่อนบัดนี้ โอเค กินเลย กินข้าวเลยสั่ง มากับไทยรัฐมื้อนี้ มาซ้ำมาทำความสะอาดกุฏิก่อน เด็กๆเอ้ย ทำความสะอาดกุฏิช่วยกัน <laughs> พี่มานั่งพี่มานั่งข้างในเด้อ
มีพัดลมใช่ไหมครับ
หาพัดลมใช่ไหม พัด พัดลมอยู่กุฏิหลังนี้มีบ่เนาะมีพัดลมบ่ครับอยู่กุฏิหลังนี้ครับ จานแปลพัดลมกุฏิหลังนี้มาเนี่ยมีบ่ พัดลมตั้งขา เดี๋ยวพาทำความสะอาด <laughs> กุฏิค่อย หมุนเอเล่ปานหากหมา ซาฟารีเวิลด์ค่อยก็ไม่เหลือ <laughs> โอ้ย ค่อยละเงือดหลาย <laughs> กุฏิค่อย โอ้ ต้นจันทน์อันนี้ข่อยใหญ่เติบแน่เด้อตุน โอ้ ต้นอันนี้ข่อยเขียวเบิดเลย กบบากกันบัก บากกันจนใหญ่เติบบากกันนี่ ต้นหมากกันหมาก หมากเฟือง ปลูกใส่ไว้นะ ข้างล่าง เดี๋ยวสิทำความสะอาดกุฏิก่อน เออปลั๊กอยู่ข้างหน้าอาจารย์เห็นไหม นกยูงข่อยได้จักโตวะ จะทำความสะอาดกุฏิก่อน หืมโมริยาเราไม่ได้เจอกันนานเป็นไงบ้าง ผอมไปเลยนะมึงเนี่ย <laughs> ยาบูม
ผอมลงใช่ไหม
อ่าอันนี้เขาเรียกโมริยา
โมริยา
ใช่ มันเตะเก่งเหมือนกันนะครับว่าตัวนี้นี่
ไม่มีปลั๊กพ่วง
บ่มีบ่ครับ มีปลักหอยบ่
อืม
อ๋อเคนจิ เคนจิ
มาทำความสะอาดกุฏิสักหน่อย เป็นไง คิดถึงกันบ้างหรือเปล่าโมริยา เราไม่เจอกันนานสั่นหัวดิกๆใส่เลยนะ
ตามนี้เลยนะตามนี้เลย
ไปเด่นอุบลน้ำข่อยวะ ฮะ
เป็นไงทำอะไร
เบิ่งดูแลหลวงพ่อดีๆเด้อข่อยบ่อยู่เด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ไปเข้าห้องน้ำก่อน
ฮะ
เดี๋ยวเปิด
ข่อยบ่อยู่ฝากดูแลหลวงปู่ด้วยเด้อ
For a while.
Just sit and chill.
อยู่จักอยู่หมู่เจ้าไปไสเบิดหมู่เจ้านั่น
แม่ไปเข้าห้องน้ำตรงนี้ก่อน
หึ เจ้าคิดฮอดข่อยบ่เจ้าคือมาหาข่อยอยู่นี่ฮะ ฮะ คิดฮอดบ่